อ่ะพี่น้องมามากินนำกันพี่น้องกินนำกัน พี่น้อง จำเข้าไปพี่ พี่น้องมันมัน ตัวแม่มันสิมันนะพี่น้อง พี่น้องสิกินให้เบิ่ง อืมกรอบ ตัวแม่อีกพี่น้อง อืม น้ำปลาพี่น้อง พี่น้อง บ่าวนัดมัก ย่างปู โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดองมันพูดพูนพี่น้อง พี่น้อง น้ำมันเหี่ยเลย บ่ได้แต่กระดองมันนี่แหละ นี่ บ่าวนัดกินกล้ามเพิ่นนี่ก่อน มากล้ามใหญ่จ้ะ อื้อหือพูดพี่น้อง กล้ามใหญ่มันจะมี ได้กินตัวนี้มันแล้วพี่น้อง เขาเรียกว่า บางตัวกับมันพี่น้อง อืม ชุบเขาก็จิ้มน้ำจิ้มนะพี่น้อง ปูนี่ก็จิ้มไหนกันนะ